นาปุญญากเมนะอุปัชฌายาคุโนตราอาจาริโยปการาจามาตาปิตาจายาตกาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชา โคนาวันตานาราปิจาภมมาลาจาอินทาจาตุโลกปะเทวตายโมมิตา จามัชตาเวริกาปิจาสเพตตาสุเขหนตุปุญญานิปากตานิเมสุขัง จติวิทังเตนตุกิปังปะเปทโวมะตังอิมินาปุญญากเมนะอิมินาอุทิเสนาจาคีปะหังสุราเปเจวตันหุปานาชเชทนังเยสันตเนหินาธรรมายาวานิพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาชาชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสะเลโพริยามินามาราระพันตุโนกสังกตุนจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโร นาโทธโมนาโทวารุตโมนาโทปเจกพุทโธจะสังโฆ นาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกสังละพันตุมา